เทยพาเที่ยว
สวัสดีค่ะ สวัสดีกับเพื่อนๆด้วยนะคะ วันนี้ฟักแฟงอยู่ที่จังหวัดเลยนะคะ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ร้านคาเฟ่ดังคือร้านกาแฟนัวนั่นเองนะคะ เดี๋ยวจะให้ไปดูบรรยากาศนะคะ ด้านในว่าเป็นยังไงบ้างทำไมเขาแบบมาเที่ยวเมืองเลย มาเที่ยวจังหวัดเลย ต้องมาที่ร้านคาเฟ่ร้านนี้เพราะอะไรนะคะเขามี signature เดี๋ยวฟักแฟงจะพาไปดูด้านในตามฟักแฟงมาเลยค่ะ นี่นะคะก็คือบรรยากาศเดี๋ยวจะให้พาไปดูบรรยากาศของด้านในวันนี้คนเยอะมากๆเลย นะคะ คนเยอะมากๆเลย เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศตรงนี้ก็จะ มองออกไปก็จะเป็น บรรยากาศที่เห็นแบบ ริมน้ำนะคะ บรรยากาศสวยมาก อ่ะมันก็จะมีหลายๆโซนโซนนี้คือโซนด้านนอกนะคะ เหมาะกับการถ่ายรูป เห็นไหม สวยงามมากเลย นี่ค่ะ บรรยากาศดี แล้วก็จะให้ไปดูโซนนี้ วันนี้นะคะเรามาเที่ยวกับใครเอ่ย ช่องอะไรคะโอ Channel
โอ Channel ค่ะ สวัสดีค่ะ
ร้านนัว
ร้านเลย
คาเฟ่ นัวจริงๆค่ะเพราะว่าใส่ผงชูรสนะคะ อ่ะรสชาติเป็นไงบ้างคะ
รสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะอยากให้ทุกคนมาชิมดูเนาะ ตรงทางเข้ามาเป็นทางที่ไหนคะพี่
ทางภูเรือ
ภูเรือ
ทางเส้นทางไปภูเรือนะคะ สามารถแวะเข้ามาได้ แล้วก็รสชาติก็ถือว่าเข้มข้น แต่แอบจะมีหวานนิดนึงแต่ตามสั่งได้นะ ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ทานหวานมาก ถ้าเป็นหวานปกตินะแนะนำให้ลดหวานลง เพราะว่าร้านนี้อาจค่อนข้างที่จะหวานนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มากขนาดนั้น แต่สำหรับฟักแฟงเองก็ เป็นคนที่ชอบหวานแบบปกติ แต่อันนี้มันอาจจะมีความหวานนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่อยากมาก็มาได้ค่ะเส้นทางไปภูเรือก็มาได้อยู่ที่ตัวเมืองจังหวัดเลยนี่แหละ ไม่ไกลนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็หมดเวลาลงแล้ว ถ้าใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กด subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวฟักแฟงไปที่ไหน เดี๋ยวฟักแฟงไปที่ไหนจะมาอัปเดตตลอดนะคะ ว่าไปเที่ยวที่ไหนอะไรยังไง จะได้ไม่พลาดข่าวสารด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ